ซัมเมอร์นี้ fordfiestaclub.net พาสมาชิกไปคลายร้อนณปราณบุรีคาบาน่ารีสอร์ทจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครื้นเครงหรรษาคลายร้อนในแบบกันเองกันเอง ในวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคม โดยนัดรวมพล สองทุ่มของคืนวันที่ สี่ พฤษภาคม สำหรับค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะมาแบบเดี่ยว หรือจะมาแบบแก๊งเพื่อน เราคิดเหมาจ่ายท่านละ หนึ่งพัน บาท โดยเป็นราคาที่รวมที่พัก อาหารเช้า เสื้อประจำทริป และค่าอาหารส่วนกลาง และพิเศษสำหรับคู่รักสมรส หรือสมาชิกที่จะมาแบบครอบครัว และต้องการความเป็นส่วนตัว เราคิดเหมาจ่าย สามพัน บาท ต่อบ้านพักหนึ่งหลัง ขอสงวนสิทธิ์ราคานี้สำหรับคู่รักสมรส และสมาชิกที่มาแบบครอบครัวเท่านั้น ยืนยันการร่วมทริปพร้อมชำระเงินได้ที่น้ำมะเหมี่ยวภายในวันที่ สามสิบ เมษายน รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ดเฟียสต้าคลับ ดอท เน็ต
Will I have to suffer and cry the whole night through? When will I see you again?